ไปแล้วไปแล้วไปเห็นแล้ว ครับผม มีคนถาม ว่าผมตั้งทุ่นยังไง เอาไปก็มาชมกันดีกว่านะครับ ตั้งหน้างอ ตัวเจนะครับ อันแรกก็ใส่ ตะกั่วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามากหรือน้อย เอาจัดไปกันแล้วนะครับ ใส่สวยใส่สวย เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ชื่อบ่อตกปลามีตรงนี้นะครับ เจอป้าย บ่อตกปลาสวนมะพร้าว ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลย ตามคลองน้ำเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศนะบรรยากาศตอนยามเช้า กับทุ่งนานะครับ นานาเขาตกจำ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้สุดยอดบรรยากาศ กลางทุ่งนา โอ้ยวันนี้เรามาสายนะครับไม่รู้ว่ามีคนมานั่งกันหรือยัง โอ้ยจัดไป สวัสดีครับนานะนักตกปลา และนานาที่ชอบชื่นชอบการตกปลาทุกคน วันนี้ผมนันนะช่องนันนะ ดาราฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมจะพานันนะมาตกปลาที่บ่อตกปลาสวนมะพร้าวอีกแล้วนะครับ แต่คลิปก่อน เราตกบ่อนู้น บ่อนู้นคือบ่อเล็ก แต่วันนี้เขาให้ตกบ่อใหญ่นะครับบ่อใหญ่บ่อยาว วันนี้เป็นแมตช์เก็บตกนะครับ น้ำที่หกแล้วนะครับบ่อนี้เปิดตั้งแต่วันเสาร์วันนี้วันพฤหัส เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันที่หกแล้ว ก็เห็นปลาอยู่เยอะอยู่นะครับปลาทับทิมลอยลอยเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะลงกินหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ อากาศ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ <laughs> จะตกปลาเมื่อไหร่ฝนตกทุกที ไม่รู้ว่าวันนี้จะ work หรือเปล่า ขอนันนะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ทำคลิปไปทำคลิปที่ไหนก็ปามบ่อยนะครับ <laughs> บรรยากาศบ่อครับสวยๆเลยนะครับ บ่อยาว ตอนนี้ยังไม่มีนันนะมาเลยนะครับ วันนี้ โอ้โห หรือว่าวันนี้จะมีแค่ผมคนเดียว โอ้หวานหมูนะครับ ถ้ามีผมคนเดียว <laughs> อร่อย โจะโจะ <laughs> นี่ครับนี่ครับนะเห็นไหม เห็นไหมทับทิม ลอยเป็นฝูงเลยครับ แดง เพื่อมเลยนะครับ อื สุดยอดจริงๆ ถ้าวันนี้ลงกินนี่ มีผมคนเดียวนี่บันเทิงแน่ นี่นะทับทิมเต็มเลย นู่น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 ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวลอยได้เลยนะครับ โอ้ยถ้าวันนี้ลงกินเฮาคนเดียวนี่ตายเฮานะนี่ จ้างรถนิ่มสีเสงมาขนปิ๊กกันมั้ง <laughs> โอ้บรรยากาศนะครับ โอ้ โมงนี่จี้เข้าขนาดนะ สอนระยะสองเจ็ดนะครับจี้บังๆเลยนะ สุดยอดครับบรรยากาศ โอ้โหโอ้นู่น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 ทับทิมมันลอย เป็นฝูงเลย สุดยอดครับบรรยากาศ ตามชมต่อครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own
คันโปรดนะครับ
I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling
วันนี้จะลองเล่นระยะ สามศูนย์ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า แต่นั้นนะสอบถามนะๆหลายๆคนเขาว่า ตกประมาณ สองเจ็ดถึงสามศูนย์นะครับ วันนี้ต้องลองดู ไม่ work ก็เปลี่ยนระยะอย่างนั้นก็ย้ายที่อย่างนั้นก็กลับบ้าน โอเค ตามนั้นจบข่าว ครับผมวันนี้นะนะ วันนี้ผมจะ ตก คันระยะสามศูนย์นะครับ คันระยะสามศูนย์ วันนี้คันที่ใช้ใช้ของคันไฮบินนะครับ ไฮบินจีเยระยะสามศูนย์นะครับ วันนี้ว่าจะตกในแบบ หน้างอตัวเจนะครับ ทุ่นก็ ใช้ทุ่นนันหน้านะครับ รุ่นสามสิบเซนตอนนี้ นันนะเขาว่าน้ำไม่ลึกนะครับ ก็จะลองใช้สามสิบเซนดู น่าจะมีตัว ถ้าเกิด เจไม่ได้เกรดล้างแล้วนะครับ ฝากด้วย สามสิบเซน นี่นะครับ สามสิบเซน ทุ่นนั้นนะ ขนนกยูง ประกบสองนะครับ ยาวสามสิบเซน ถ้าวันนี้ มีอาการยังไง อาการดีๆยังไง ผมจะถ่าย อาการทุ่นให้ชมนะครับ แต่ถ้าวันนี้เงียบกริบ <laughs> เจอกันทริปหน้าครับ <laughs> จัดไปครับ เดี๋ยวขอตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับผม มีคนถาม ว่าผมตั้งทุ่นยังไง เอาไปก็มาชมกันดีกว่านะครับ ตั้งหน้างอ ตัวเจนะครับ อันแรกก็ใส่ ตะกั่วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามากหรือน้อย ชม นี่นะครับ น่าจะเห็นอยู่ เอ๊ะอ่าอันนี้ถือว่า หนักไปนะครับ ต้องตัดออก ตัดออกทีละนิดนะครับ ไม่ต้องตัดออกเยอะ น้ามาแล้วครับ <coughs> ช่างอีกกี่ทีนะครับ ปึ๊บหนักไปอยู่นะครับ ต้องเล็มออกอีกนิดนะครับ ตัดออกอีกนิดนึง เราจะตั้งประมาณ ตั้งสองนะครับ ตั้งสองจำสามจำสี่ อ่าชมต่อ ประมาณ หนึ่งข้อสี่แล้วยังไม่ได้อีกนิดนึง ค่อยเล็มทีละนิดทีละนิด จัดไปเช็คอีก หมดไปละ นุ่มเลยครับ
สวัสดีครับ โอ้คน เมื่อวานโปรเพชรลงไปเยอะนะตรงนี้
มุ่งไหนครับมุ่งเนี่ยครับ
ครับ
โอ้
ก็ยังเข้าอยู่
นางมงไอเพชร <laughs> เมื่อวานออกเยอะไหมครับ
<laughs> ไม่กิน
ไม่กิน เมื่อเช้าเห็นมันลอยเต็มเลยแล้ว
หวาน
<laughs> นั่นนะ
มันลอยอย่างเงี้ยครับ
ไม่กิน <laughs> เอา ไม่กินอีกแล้วอ่ะชมต่อนะครับชม เช็คเอาทุ่นไปไหนนะ มา ครับ ลองดูอันนี้กี่ข้อสีแล้ว อ่าน่าจะได้แล้วนะครับสองข้อสี นะเห็นไหม อ่า อันน่าเห็นไหมประมาณสองข้อสี่แล้ว นี่ นี่ประมาณสองข้อสี่แล้วนะครับ ค่อยๆเล็มเอาทีละนิดทีละนิดให้ได้สองข้อสี ไปที่เหลือก็หาระดับน้ำเองนะครับ จัดไปครับ เริ่มแล้วนะครับอุ้ย ตกมานี่
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
จัดไปครับ
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capping space. I won't stop till I hear 'em say.
เรียบร้อยแตกแล้ว เรามันแกะได้แม่กี่ก้าน จัดไปครับผมสายโบโบ
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just
ไปครับนะนะ จอสี
coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
ไปเร็ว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  อันยังบ้า
รอบ ทุ่นนะตัว
ไปเร็วไปเร็ว
ไอ้ไม่รู้ ไม่รู้มันวิ่งเป็นทางเป็นสายเป็นสายอ่ะ
อันยังหมูซับดึกๆอะ <laughs> ช็อกเกอร์ยังอะ
อันนี้พวกเนี้ยซักเกอร์มันดันเข้าในละ
โอ้ทับ
ไปไปแล้ว
ทีม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่อยู่บาอยู่ เอ้ย มานี่มานี่มานี่ไปยุ่งกับเปิ้ลมานี่ มานี่ เอแต่ โอ้โห กว่าจะได้แต่ละตัว
Each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
จัดไป เอาจัดไปกันแล้วนะครับ
I won't stop till I make a change.
ใส่สวยใส่สวย
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build
แล้วมันต้องว่าละ แต่ว่านิ่มหิ้ว ซับเดือกเดือก ตายไปตากแดด <laughs> ชอบตัวมันเล่นนะ
Capping space. I won't stop till I hear him say.
ยังมันนิ่มหิ้ว กับ ตามจองร้านจองผ่านแต่ครับป่าตัวนี้นะ <laughs> ไปกันต้มกันไป
I won't stop till I hear him say.
ไปแล้วไปแล้วไปเห็นแล้ว
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
เออเฮ้ยหลุดเนี่ย
That's right, in the end, my only friend. No light,
มินขนาดนะ
just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You lose half the time while I move
เหนียวแข็มแล้วเหนียวแข็มแล้ว
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับคลิปนี้ หมดเวลาแล้ว วันนี้ก็ได้ปลาพอได้ทำกับข้าวนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับบ่อตกปลาสวนมะพร้าวนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปนะครับ สนใจยังไงก็สำรองจองสายได้นะครับฝากไว้ด้วยบ่อตกปลาสวนมะพร้าว นี่นะครับพอดูบรรยากาศ นี่ครับวันเสาร์ก็จะลงปลาบ่อนู้นนะครับบ่อบ่อบ่อเล็กนู้นนะครับ สนใจสำรองจองสายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์บ่อไว้ใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ก็ พอตัวรอดนะครับ วันนี้ ได้ขวัญขวัญใจขวัญขวัญใจบ่อ ได้นางฟ้าไซส์สวยๆเลยนะครับมาชมนะครับ <coughs> พอได้กับข้าวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกตัวนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับบ่อนี้ ฝากไว้ด้วยครับผมบ่อตกปลาสวนมะพร้าว <laughs> ครับเจ้าของบ่อ <laughs> เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำรองจองสายได้ บ่อนู้นนี่ปลาอย่างเยอะเลยนะครับสนใจ จองสายได้นะครับวันเสาร์นี้ นู้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ พอตัวรอดได้อยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยทุ่นนันนะนะครับ สามสิบเซน มีไว้สบายใจนะครับ วันนี้ก็ ขอจบที่เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ทำงานมันเหนื่อยๆนะครับ ได้ออกมาเสพบรรยากาศ
A new path to find, yeah, true passion shines
สิ่งที่เราชื่นชอบ
passing time. I choose stacking dimes.
ทำสิ่งที่เราชื่นชอบ
You snooze half the time while I move passing by.
มาเสพกับบรรยากาศ
I work hard each and every day.
ธรรมชาติ
I get lost in the words I say.
ถือว่า หายเหนื่อยนะครับ
I don't push pause, no, I push play.
อ๋อ
I won't stop till I make a change.
สุดยอด บรรยากาศครับชอบบรรยากาศนี้จังเลย
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.